ศิลปิน ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง สตรีทอาร์ตเครื่องดื่มอาหาร ร้านขายของเล่นศิลปะฝาท่อที่จอดรถ ป้ายรถประจำทางห้องน้ำมีที่จอดรถด้วย พี ศาลเจ้าพ่อหนูแดง ศาลเจ้าแม่ทับทิม ที่ไหนอีก วัดบพิตรพิมุขจอดได้3ที่ ดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะครับ ผมบอกว่ามีสตรีทอาร์ตเปิดใหม่ บนถนนคนเดิน เราจะมาเดินดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ตอนนี้เราเดินเข้ามาจากทางฝั่งของ ศาลรัฐธรรมนูญเก่านะครับ ตรงที่ไปทะลุโรงเรียนบพิตรพิมุข ไม่ใช่สิตอนนี้เป็นวิทยาเขตละ Mama Restaurant Indian Food นะฮะ ร้านอาหารอินเดีย จากช่วงระหว่างสะพานบพิตรพิมุขนะครับถึงสะพานหันนะ ก็มีร้านอาหารมีของขายอยู่ เป็นระยะระยะครับ ในคลองมีคนพายเรือด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงช่วงสะพานหันแล้ว จะเริ่มมี ภาพวาดนะครับ มีผู้คนมาถ่ายภาพกัน ดู ภาพวาดนะครับข้างกำแพง ขออภัยนะครับ ภาพมันกระตุกไปนิดนึง สวยนะมองลงไปในคลอง ไอ้มุมนอนเนี่ยคุณนาย สำเพ็ง50 เมตร พหลรัตน์50 เมตร เยาวราช80 เมตร นี่แหละ ร้านขายเสื้อผ้า มีรับคนละครึ่งด้วยนะ ร้านค้าทั่วไปที่อยู่ตรงนี้รับคนละครึ่งนะครับโดยมากเลย แทททู แครกตัส เนี่ยมีรับคนละครึ่งด้วยเห็นไหม ศิลปินเปิดหมวกครับ อันนี้ภาพวาดภาพสเก็ตนะ รูปละ50 บาทนะครับ มาล่าแพนด้ากริลมาล่าแพนด้ากริล โซนนี้เป็นโซน ร้านอาหารนะ บาร์บีคิว มาล่า วันนี้ชาบูเสียบไม้ โซนนี้ของขายเยอะ แอนนาหนำหวาน โครงการจักรยานสาธารณะ ปั่นได้ จากสะพานภาณุพันธ์นะครับคือสะพานเหล็กสมัยก่อนเนาะ โซนฝั่งซ้ายนะ มีแต่ได้มีแต่ได้มีแต่ได้ นี่สแกน QR code เหรอ
ใช่
สมัครปั่นฟรีใช่ไหม ของขายเยอะแยะนะ เสื้อผ้ารองเท้า โดเน่ สตรีทอาร์ต กำแพงภาพวาดสวยๆโอ่งอ่าง โมเดล figure ร้านน้ำปั่น Always One Plaza ข้างกำแพง สวยงาม ฝั่งขวาร้านขายเลโก้ของเล่นนะ สวยเลย ดาวซินโดรมแบงคอก <sighs> น่ารักตามภาษา อินเดียน แบกผ้านะ ของเล่นนะครับโซนตรงนี้ร้านขายของเล่นเยอะมากเลย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว3 ทุ่มกว่า คนน่าจะเริ่มเงียบมั้ย เหมือน ฮะ เนาะคนที่รู้ก็รู้ คนที่รู้ก็รู้คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้
ของสำเพ็งขายกันมัน
ราคาก็ทั่วๆไปนะ อันนี้ออกแนวเลโก้นะ บูมบูมบูม สวยสวย ศูนย์รวมของเล่นของสะสม
มันนานแล้วหรือเปล่า
<laughs> บาร์บี้ สเก็ตบอร์ด ดูครับ ของเล่นนะโซนนี้ ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับมีเหมือนถนนคนเดินทั่วไป มีดนตรีเปิดหมวกมีน้องๆ ดาวซินโดรมนะครับ เปอร์ นมครกสองสมัย Bring 4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะ เริ่มตั้งแต่30 ตุลาแล้วนะครับ เอ้ยยังมีอยู่ เรือ ดูดู สวยงามนะ เหนื่อยมากนะรับคนละครึ่งหมดเลย เฉาก๊วย15 บาท เสื้อ นี่เหมือนยังวาดอยู่นะ ใช่ไหมครับ ยังวาดอยู่ยังวาดไม่เสร็จ Art Alley
ซอยนี้
ตรอกศิลปะ
ว้าว
ว้าว
เขายังวาดอยู่
ตรงนี้เป็นสีสะท้อนแสงนะ ผ่านกล้องดู สวยดี มันฮะมัน เดี๋ยวมันสะท้อนแสงออกมาสวยงามมากเลย สวยสวย อารมณ์ประมาณอะไรนะ อวตาร สีเรืองเรือง ฮะ ตัวนี้ก็น่ากำลังจะเพ้นต่อครับ เพราะว่าเหมือนจะลงพื้นละ
รอยนี้ก็น่าจะทำได้
ใช่ ตรงนี้ทำกำแพงเพิ่มออกมานะครับ ไม่ได้วาดลงบนกำแพงปูน อาณา ภาพวาดวิถีชาวบ้าน อันนี้ก็มี ศิลปินเปิดหมวกอยู่นะครับ เป็นภาพวาดวิถี ชาวบ้านนะครับสมัยก่อน ฮะ ปั้นโอ่ง ขายของ โปเกมอนโปเกมอน สตรีทไฟเตอร์ ยาฉุนจืด ATM Spray สวยนะครับ เวิร์กนครเกษม ถนนดนตรี ฝั่งนี้ เป็นภาพวาด ฝั่งโน้น โซนร้านอาหารร้านขายของ ชุมชนโอ่งอ่าง นะครับ ถึงแล้ว สะพานภาณุพันธ์ ห้ามปล่อยสัตว์และจูงสัตว์ไปตามถนนปล่อยถ่ายมูลบนถนน ห้ามพาหมามาเดินเล่นนะจ๊ะ ให้เดินได้แต่คนถนนคนเดิน3 ทุ่มกว่าก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะจ๊ะ น้ำหอม ลิปสติก รสสามรส โอเคเลย ก๋วยจั๊บน้ำข้นสะพานหันเจ๊บ๊วยสูตรโบราณ ผัดไทยโบราณแม่บุญรอด ก็ของกินก็เยอะอยู่นะหลายร้านเลยแหละ จากฝั่งโน้นฝั่งนี้ มีทั้งข้าวทั้งหวานนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ปลาหมึก ฮะ
ถ่ายรูปโคมไฟ โคมไฟ
ว้าวดีโย จ้าชานี่อาม่าโฮสเทล นี่ซอยมีโคมไฟ สวยดีเหมือนกันฮี เนี่ยหอโคมแดงไง ปลาเผา ขนมจีน ชิ้นปลาผ้าฉลอม ขายของมีร้าน มีพื้นที่ให้นั่งนะครับโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆน่ารัก ได้บรรยากาศอยู่ กำหนด4 ทุ่มพี่ว่าน่าจะเกินนะ น่าจะไม่ได้ปิดแค่4 ทุ่ม ยังอยู่ สิ้นสุดการพายเรือคายัก พายได้มาถึงแค่ ปั๊บนี่ สิ้นสุดตรงสะพานบพิตรพิมุขนะครับจะมี ร้านอิง ทีเฮาส์ ลิลลี่กาแฟสดนะ จบ สิ้นสุดแล้ว ดู บ้า อ๋อมองเห็นตัวปลาอยู่แล้ว น่าจะเพิ่งเอามาปล่อยเนี่ย ปลานินปลานินปลานิน เก็บขยะมั้ง มีปลานินว่ายอยู่ครับไซส์เท่าประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้ว มองเห็นตัวปลาอยู่แสดงว่าพอได้อยู่ คลองสะอาดขึ้นเยอะอยู่ สรุปก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับเป็นถนนที่น่าเดินอยู่ ดูผู้คนยังไม่ค่อยเยอะมากนะเหมือน อาจจะยังไม่รู้กันเยอะเท่าไหร่ เห็นบอกว่ามีทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ3 วัน 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม มันจะปิดไวไปหน่อย ถ้าใครสนใจก็เดินมาเดินชมเดินเที่ยวดูได้ครับถ่ายรูป สวยๆเดินหาของกิน เหมือนถนนคนเดินทั่วไปครับ จะเหมือน สตรีทอาร์ตด้วย มาเดินดูวิถีชีวิตเก่าๆย้อนยุค เดินชมบรรยากาศ ริมคลอง แสงไฟระยิบระยับฟังดนตรีเพราะๆดูภาพศิลปะสวยงามข้างกำแพง หาของอร่อยๆทาน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ